เอาละลองรถได้นะ
อะไรอะไร
เออยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ เลยล้ม ล้มอยู่ล้มอยู่
ไม่โทษพี่
มึงมานี่มึงมานี่ปัด
ไปซะ
เออหือตีด้วยฮะฮะฮะ
เดี๋ยวกูแป๊บนึงรอกูแป๊บ นี่อย่าโดนขี้ไปดิ
ไม่ยืนไม่
บอกไม่ได้เลยคุณผมบอกไม่ได้
พวกคนต้นไอ้
มันตามมา
ใจดีต้นทุนต่ำ
มันตามมา
เฮ้ยคันเดียวเหรอคันเดียวเหรอคันเดียวเอาแม่งมาละคันเดียวแม่งมาละ คันเดียวช่วยพังเลยคันเดียวช่วยพังเลย
เสียงแปลว เฮ้ยชนชนชนได้ชนได้ชนได้
ไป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 
มันมามันมายิงดิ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 
สิริอย่านั่งเลยสิริลงมา
เฮ้ยพี่มันมาคนเดียว มันมาคนเดียว
ล่อเว้ยมันล่อเว้ยมันล่อเว้ยล่อเว้ย
มันนอร์เวย์เหรอ
เต็มเลย ไอ้ฟังกูฟังกูถ้าจะได้ขับรถแล้วมันจะได้ขับรถคันเดียวไม่ต้องสู้ขับออกไปเรื่อยๆให้แม่งวิ่งไปเรื่อย เดี๋ยวเอาไอ้คันที่นั่งอยู่บนรถอ่ะยิงแม่งเอาเดี๋ยวเอาตัวบนรถ
ถ้ามีโอกาสผมรถเลย
เออตัวบนรถ
จ๊อกจ๊อกจ๊อกมาขับรถแทนพี่หน่อยพี่ไปเอาจีบีในในกระดาษไปขับรถแทนพี่อันสองอ่ะ พี่เตอร์
ใครยิงอ่ะ
ลงลง
มันล่วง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  พี่มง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 
อะไรกูล็อกแล้วควายกูล็อกแล้วควายกูล็อกแล้วควาย
น่าจะได้น่าจะได้ กู
ล็อกแล้วควาย
พี่มงพี่มง
ไปต่อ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 จบแล้วขึ้น
เอามาดิเอาตัวยิงปืนดิพี่ เอาตัวยิงปืนก่อนดิเอาตัวยิงปืนก่อนชนไอ้ตัวนี้ชนอยู่
ชนพีเตอร์ใส่
ดับแล้ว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  นะอันเนี้ยดับแล้วอันเนี้ยต้องลงแล้ว
ไม่ลง
โอเคพี่ได้ได้ไม่มีตรงนู้นเลยอ่ะ
ไอสัตว์กูล่วงรถ
เฮ้ยกูตาย
เฮ้ยถังกระเป๋าวะเนี่ย
อัตเดิมนะใครชนกู
พี่พี่มงเอาละลองรถได้นะ
อะไรอะไร
เออยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ ล้ม ล้มอยู่ล้มอยู่
ไม่โทษพี่
มึงมานี่มึงมานี่ปัด
ไปซะ
เออตีด้วยฮะฮะฮะ
เดี๋ยวกูแป๊บนึงรอกูแป๊บ นี่อย่าโดนขี้ไปดิ
อะไรอะไรอ่ะ The Fat The Fat The Fat I am the Fat I am the Fat
อุ้ย
โดนขี้ไปอีกดิ
ได้อยู่พี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
นอนชวนเพื่อนตายห่าหมดแล้วมึงนะ
ปั๊มแล้วชมปั๊มแล้วชมปั๊มแล้ว
ปั๊มเพนแต่โดนขี้ไหมอ่ะ
เออขอบคุณครับ ขอบคุณนะ
โดยอาจจะเดิมนั้นพี่ไม่ได้อยากจะยิงน้องนะบอกตรง
ชมตกเพื่อนหน่อย
ๆน้องเดี๋ยวชนเพื่อนใช่พี่ดิ
เมื่อกี้เดินขี้ไปสอง
สวยนะสวยนะ
ลุกเสร็จช่วยบังเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่จำปั๊มเพลงก่อนก็ได้นะก่อน
โดยอาจจะเดิมนะพี่จะไม่อยากจะยิงน้องจริงๆนะครับพี่อย่าพูดจริง
ได้ได้แต่พี่ปั๊มเพลงก่อนนะ ปั๊มเพลงก่อนเป็นไม่ได้ปั๊มนี้อ้าวเชิญปั๊มแล้ว
ยกมายกให้เสร็จไม่เสร็จนะ
จริงๆพี่จะพูดอย่างนี้นะจริงๆใช่พี่เฉินดิ
ขึ้นมาขึ้นมา ขอบคุณครับ
เราจะยิงพี่เฉินทำไมเนี่ยยิงคนอื่นบ้างก็ได้
เดี๋ยวเราชุบเลย
เห็นปะ
เราชุบเลย
ตัวตัวใส่หมวกตัวใส่หมวก
ขึ้น
ตัวใส่หมวก
ไอ้ควายตำรวจ เพื่อนรักเพื่อนรัก
แตกหนึ่ง
จุกโจ๊กใช่ไหมวะ
ไปเล่นต่อ
โอเคถูกตัว
สองลงไปลงไปกดแล้วลงไป
ต่อคือ
ไอ้เหี้ยอะไรอะไร
ขึ้นรถมาขึ้นรถ
ระวังระวังปืนปืนปืน
แล้ว
ปืนพี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวยิง
ครับบอกเลยครับ
เออเดี๋ยวตำรวจจับสะบึงอ่ะไปตำรวจจับไปเลยเอาไปเลยผมไม่เอาแล้ว เออเอาไปเลย เออ
ผมไม่เกี่ยว
ตำรวจ
ไอ้เการัดไอ้ควาย
จะไปจะไป
ทำไมไม่มีแท็กหรอ
จะไปจะไป
ชุบมาพี่ชุบมา
ชุบมาชุบมาชุบมาไปเลยไปเลย
ไม่มีแล้วตรงเนี้ย
แบ็คขึ้นมาขึ้นรถใครใครโดนล็อกไปขึ้นรถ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 
ไอ้แบ็คไอ้แบ็คมานี่แบ็คมานี่แบ็ค ถอยถอย
กดไปแล้วกดไปแล้วกดไปแล้วได้ปะได้ปะ
ได้แล้วได้แล้วเอาดิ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 เฮ้ยเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ไปไปเร็ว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  ไปเลยไปไป
คันนี้พังนี่หว่า ตรงนี้น่าจะหมดแล้วมั้งเจ๊ชม
ไม่มีไม่มีไม่มีโอ้ยไอ้กูร้อน
ไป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 
ใช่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 
ไปไป
ไม่ไม่ปีเตอร์ปีเตอร์หลบขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
สวย
พี่ชมเรากดแล้วเจ๊เอาเมื่อกี้ผมกดเจ๊ชมไปแล้วนะ
ไม่เกี่ยวหรอกกูเหยียบไปด้วยไอ้เหี้ย
กดให้แล้ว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 
เราพลิกหน่อยดิ
อะไรนะ
พลิกเราพลิก
เราพี่ผมหมดแล้วเราพี่ผมเหลืออันเดียวในตัวตอนนี้
พี่หลงอ่ะ มีรถสี่อ่ะมีรถสี่มีรถสี่มีรถสี่
รถสี่หายรถสี่หาย
เป๊ะเป๊ะเพื่อนเป๊ะ
พี่ลงไปตรงนี้
เป๊ะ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 
รถ
ขึ้นดิเหี้ยขึ้นมาเร็ว
พี่มิลลี่พี่มิลลี่โดนพี่มิลลี่โดน
ไอ้ตรงนี้กู
ไปไปข้างหลังข้างหลังข้างหลังพี่ลี่มาดิ
อ่า
ไปไปเรื่อยไป
ไอ้เหี้ย
ต้องไปแล้วจังหวะนี้ต้องไปแล้ว จังหวะนี้ต้องไปแล้วจังหวะนี้ต้องไปแล้ว
ไป
พอแล้ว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 ไปพอแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เชื่อเล่นกันรั่ว
ไปไปไป เอ้ยข้างหลังมีอะไรอ่ะข้างหลังมีอะไร
ได้มีนัวป่ะวะ
อยู่ดีเป๊ปก็มีแล้วบุรุษไปกูไปเพื่ออะไร
ปัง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 
อยากโดนจับเหรออยากโดนจับเหรอ
รถสองคันนี้ระเบิดทิ้งเลยแล้วเราขึ้นร้อยยี่สิบโลไป
ไม่ได้ก่อนรถรถรถพี่แขกขับ
นี่รถผมว่างสองรถผม
รถพี่มงพังอยู่ตรงนู้นน่ะรถพี่มงพังอยู่ตรงนู้นน่ะ
รอก่อนรอก่อน
รถพี่พังรถพี่พัง
ไม่พัง
ระเบิดรถไปให้หมดระเบิดรถไปให้หมด
กล่องซ่อม
รถสีน้ำเงินรถบังรถบัง
พี่ชมเตรียมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครอ่ะปืนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ รถบางเสียงแรงก็
อย่าไปเลยอย่าไปอย่าไปเลย เออไปเพื่อนเรามาละ
มึงจะเหินไหนมึงจะเหินไหนกูให้เลือกให้เลือกเลย
รอรอมันถึงก่อน นี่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  เบาเบาเบา โชว์สเต็ปไปน้อง มึงจะ
รถบางเขาแรงไงดิ
ไอ้เหี้ยทำไมรถบังแรง
รถบางแรงจริงคันนี้บัมมาด้วยรถบางไม่รถไม่ได้บัมเลย
ไหวไหว นั่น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  นี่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 
อ่านให้หน่อยอ่านให้หน่อย
เผารถเผารถอะไรวะ
ปล่อยแล้วกัน ดูซิลงล่างหรือเปล่ามาผมนี่หรือเปล่า ไม่ใช่ รถบางแรงจัดเลย
คันนี้จะพังแล้วแหละ
ใช่
ห้าทุ่มหรือเที่ยงคืน
น่าจะเที่ยงคืนอีกครึ่งชั่วโมงเองใช่ใช่ อันนี้เขาตีกันตรงไหนอันผมดูก่อนข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าขวา
ทุกคนครับมีเรื่องจะบอกครับทุกคน
ปล่อยผมไปเหรอ
ใครหล่นลงมาวะ
ทำไมกระโดดลงมาทำไมเนี่ย
แม่
กระโดดลงมาทำไม
ใครอ่ะ
กระโดดลง
เปรมล่ามาลังล้อหน่อยดิ
เอาเอา
ใครอ่ะ
เอา
กูลงมา
ลงมาได้ไงอ่ะ
เปรมระเบิดแล้วมั้งเปรมหลบเลย
พี่เอาเลยเลย
อยู่แล้ว
เรียกช่างแล้วนะเรียกช่างแล้วนะเรียกช่างตรงนี้นะ
มันต้องรอซ่อมตรงนี้เหรอ
โอ้โหด้วยความฉลาดของเขา
นี่สิขับรถเป็นหน้าบ่า
เฮ้ยเอาถอยออกมาหน่อยรถระเบิด ไม่ไม่เรียกช่างแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยรอเลยเรียกช่างแล้ว
พี่หลงอ่ะ
ไม่รู้เลย
ใครใครก็ได้ไปรับผมหน่อยครับ
พี่แจ็คเอาอีกแล้วเหรอ
พี่แจ๊ค
พี่แจ็คเอาฮาไปไหนเนี่ย
โอ้
รู้จักอู่ช่างล้อเก่า
ฮาตลอด
ติดน้ำอ่ะ
ตลกจัดดูดิตลกจัด
ไม่ใช่พี่ชมไม่ใช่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 แต่จะคว้างอย่างเดียวเลยเราเนี่ย จะดึงอย่างเดียวเลย อันนี้เขาออกไปไหนกันอ่ะ รอซ่อมปะ
รอรอรอ
ไม่บางถามรถบางถามหารถบางถามหารถ
ไม่จอนจอนเรียกช่างมานี่อ่ะ
ใช่เราซ่อมกันได้
นี่ไงพี่หลงพี่หลงมาคันนี้แต่ว่า ขึ้นหกสิบโลไหม
ช่างก่อนได้มั้ง
ไปอยู่ได้เราไปอยู่ได้เราไปอยู่ทันพี่